ที่เขาวิเคราะห์กันมานะครับคนที่บอกว่ามีอาการผีอำหรือว่า นอนนอนอยู่แล้วเหมือนมีอะไรมากดทับทำให้หายใจไม่ออกบ้างทำให้ขยับตัวไม่ได้บ้างเนี่ยก็ โดยมากจะเป็นเรื่องของประสาทอาการทางประสาทมากกว่าที่จะ มีอะไรภายนอกเข้ามานะ ลักษณะที่ เรารู้สึกกันว่าถูกกดทับหรือว่าหายใจไม่ออกเนี่ยนะมันเป็นการทำงานของอวัยวะบางส่วนที่เอ่อมันมันทำงานไม่ได้นะเท่าที่ผมเคยเคยฟัง เอ่อหมอหมอเขาวิจัยหรือว่าเขา คาดคะเนกัน ทีนี้ถ้าหากว่าในกรณีสำหรับบางคนนะที่ ไม่ใช่แค่รู้สึกเหมือนขยับไม่ได้หรือว่าหายใจไม่ออกแต่ว่า สามารถเห็นเลยทีเดียวว่า มี บางสิ่งบางอย่างนะที่ไม่ใช่ ไม่ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่ เป็นเหมือนกับระดับเดียวกับเรานะครับเป็นเป็นอะไรอีกอย่างหนึ่งที่ต้องเห็นได้ผ่านนิมิตเท่านั้น แล้วก็ สามารถที่จะรับรู้ถึงกระแสเจตจำนงประทุษร้ายหรือว่ารับรู้ถึงเจตนาที่จะเข้ามาสื่อสารอะไรบางอย่างด้วยอันนี้ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งซึ่ง มันไม่ได้มีเหตุผลจำกัดว่า นะมี มีมีเป้าประสงค์อะไรอย่างใดอย่างหนึ่งแบบเดียวกันเหมือนคนที่จะเข้ามาทำร้ายเราอย่างเงี้ยถ้าหากว่าลองสอบถามดูว่าเอ่อทำไมต้องมาทำร้ายกันแต่ละคนที่เข้ามาก็จะมีคำตอบที่แตกต่างกันไปนะอาจจะเคยผูกเวรกันมาด้วยมีเรื่องบาดหมางกันหรือว่ามีใครจ้างวานมาอะไรต่างๆมันมันไม่ใช่ว่ามีจุดประสงค์เดียวนะครอบจักรวาล คำตอบที่ชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องของผีอำหรือว่าการถูก วิญญาณเข้ามารบกวนเนี่ยนะ มันมันไม่มีอะไรที่ตายตัวมันไม่มีอะไรที่ครอบจักรวาลแต่มีหลักการอย่างหนึ่งที่เราสามารถที่จะใช้ได้ โดยทั่วไปนั่นก็คือแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลซึ่งนะฟังดูแล้วมันก็เหมือนกับเป็นเรื่องที่เคยเคยได้ยินกันมาแต่ถ้าเราเข้าใจหลักการ ก็จะทราบนะครับว่าทำไมต้องทำแบบนั้นการที่ใครเข้ามาเนี่ยนะไม่ว่าจะด้วยเหตุผลคือมาขอแบ่งส่วนบุญหรือว่ามาเข้ามาด้วยความอยากจะประทุษร้ายเพราะว่ามีกรรมเก่าต่อกันมาหรือเหตุผลใดๆก็ตามนะที่จะมารบกวนกันเนี่ยการที่เรามีใจที่เป็นกุศลตอบกลับ มันย่อม ช่วยให้เวรเนี่ยระงับลงได้หรือว่าการมาขอส่วนบุญของเขาได้ผลสำเร็จมีความชุ่มชื่นกลับไป ถ้าหากว่า บาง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 คนนะก็ถามว่าบางบางทีโดนโดนกันทั้งตึกเลยโดนกันทั้งบ้านเลยอย่างเงี้ยนะแล้วก็สวดมนต์ก็แล้วอุทิศส่วนกุศลก็แล้วเอาพระมาทำบุญก็แล้วพาพระมาทำบุญก็แล้วนะนิมนต์มาเอ่อให้ปัดรังควานอะไรต่างๆก็ยัง ไม่ work ยังไม่ประสบความสำเร็จจะให้ทำยังไงนะ เอ่อ จริงจริงๆถ้ามองอย่างนี้ว่า ไม่ต่อต่อให้เป็นวิญญาณก็ตามนะต่อให้เป็นสิ่งที่อยู่ในภพภูมิอื่นถ้าหากว่าเขาเข้ามา มันไม่มีหรอกที่จะ มาด้วย อยู่ๆก็อยากมาก็มาแล้วก็มารังควานไม่เลิกนะมันต้องมีเหตุผลอะไรบางอย่างแล้วเหตุผลเนี่ยถ้าหากว่าเรามองเป็นแรงผลักดันแรงจูงใจนะครับ ก็ ต้องมี แรงผลักดัน หรือว่าแรงต่อต้าน หรือว่าแรงที่จะเอามารับมือกันได้การที่เรา มองนะว่ากุศลธรรมหรือว่าความสว่างหรือว่าจิตที่มันมีความเป็นมงคลเนี่ยนะไปไปต้อนรับหรือไปไปตอบกลับแรงที่เขาผลักเข้ามาเนี่ยนะมันถ้าหากว่าพอดีกันแล้วมันก็สามารถที่จะทำให้สิ่งนั้นเนี่ยนะมัน มันถอยไปได้หรือว่า หายไปได้นะ ถ้าหากว่าคนเดียวไม่พอ อย่างอย่างเคยมีคำถามว่าโดนกันหลายคนอย่างเงี้ยนะก็เอาหลายคนนั่นแหละมารวมกันให้เป็นกุศลที่มีพลังมากพอที่มีความสว่างมากพอส่วนใหญ่เวลาเรามารวมตัวกันเราเอาความกลัวมารวมกัน มันยิ่งกลายเป็นความมืด มันยิ่งกลายเป็นแรงดึงดูดให้ เขาอยากเข้ามา หนักเข้าไปใหญ่นะแต่ถ้าหากว่า เรารวมกันหลายๆคนนะแล้วก็ พูดง่ายๆว่าสร้างบรรยากาศให้มันมีความสว่าง สร้างบรรยากาศให้มีความเป็นกุศลพร้อมใจกันนะพลังที่มัน ตอบรับต่อต้านเนี่ยมันก็มีมากพอที่จะทำให้ เจตนามืดหรือว่า เจตนาขอส่วนบุญอะไรต่างๆเนี่ยได้ได้ สมสมความปรารถนาเข้าไปนะครับ หลักการ ที่เราจะรวมจิตให้ มีความเป็นกุศลมีความเป็น มงคลได้นะอย่างหนึ่งก็คือต้องมีใจเดียวกัน ต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ผูกใจไว้อยู่กับความสว่างแบบเดียวกันไปเป็นไปในทิศทางเดียวกันมันถึงจะมีพลัง อย่างถ้าสมมตินะในกรณีที่โดนหลอกกันทั้งบ้าน มีห้าคน แล้วห้าคนนั้นนะมาทำอะไรที่เป็นกุศลร่วมกันเช่นตื่นเช้าขึ้นมาใส่บาตรเพราะ ใส่ใส่บาตรพระพร้อมกันนะแล้วก็มีจิตอุทิศส่วนกุศลไปให้เขาด้วยกัน นะพลังมันจะมีความใหญ่แล้วก็ ความสว่างเนี่ยมันจะมีความเจิดจ้า มันเป็นไปในทางเดียวกันพร้อมใจกันเนี่ยนะถ้าเขามาแค่คนเดียวถ้า เป็นวิญญาณแค่ดวงเดียวมาเนี่ยยังไงเขาก็ต้องยอมรับยังไงเขาก็ไปสู้ความสว่างของจิตคนห้าคนไม่ได้หรอกนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราเปรียบเทียบแล้วอย่างภูมิภูมิภูมิอื่นเนี่ยภูมิที่ต่ำกว่าเราเนี่ยจะเป็นพวกเปรตมีฤทธิ์หรืออะไรก็แล้วแต่ เขาไม่สามารถที่จะรวมกำลังหนักแน่นได้เท่ากับจิตของมนุษย์นะแต่ต้องเป็นจิตของมนุษย์ที่มีความตั้งมั่นแล้วแล้วก็มีลักษณะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันด้วยไม่ใช่ว่านะอย่างในบ้านห้าคนเนี่ยมีคนกลัวซะสามนะครึ่งกล้าครึ่งครึ่งกลัว เป็นคนที่สี่แล้วคนที่ห้าค่อยมีความกล้าอยู่แค่คนเดียวเนี่ยนะมีความหนักแน่นในบุญกุศลอยู่แค่คนเดียวเนี่ย เอ่อมันก็เหมือนกับเอาความความกลัวของคนสี่คนเนี่ยไป เพิ่มความได้ใจให้กับ คนที่เขามารบกวนได้ถ้าเขาจะมาแบบนักเลงนะคือลองคิดดูกันแล้วกันอย่าง เวลาที่เรายังเป็นมนุษย์อยู่เนี่ยถ้าหากเห็นใครกลัวมันจะมีความรู้สึกกระหยิ่มมันจะมีความรู้สึกย่ามใจมันจะมีความรู้สึกว่าเออเรามีอำนาจเหนือกว่าแล้วก็อยากจะมารังแกได้เรื่อยๆแต่ถ้าหากว่าต้องไปเจอกับคนที่เขามีความกล้าเขามีความ เข้มแข็งนะ ก็ไอความรู้สึกอยากรังแกความรู้สึกอยากจะมาเบียดเบียนกันมันก็ลดลงหรืออาจจะไม่ไม่เหลือเลยนะอันนี้ก็เป็นตัวอย่าง ที่จะบอกเอ่อ ถือว่าเป็นการตอบไปโดยรวมเลยก็แล้วกันนะเมื่อกี้ถามเรื่องผีอำ ช่วงหลังๆจะมีคนถามมากันอยู่เรื่อยๆว่าถ้าหาก โดน โดนในลักษณะที่รบกวนเลยนะมาให้เห็นตัวกันมาให้เห็นเป็นนิมิตมาให้เห็นเป็น เอ่อเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยนะก็ เอ่อถือว่าตอบรวมกันไปนะครับ ถ้าคนยังไม่เคยเจอเนี่ยบางทีอาจจะ มันฟังแล้วเป็นการ์ตูนหรือว่าเป็นเหมือนกับเรื่องของอุปทานเรื่องของอะไรแต่คนที่เขาเคยเจอเนี่ยเขาจะไม่รู้สึกอย่างนั้นนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้า บางแห่งเนี่ยก็เจอกันพร้อมๆกันหรืออาจจะ เรียกว่า เจอกันเป็นทีมนะ